สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ เป็นหนังสือที่เล่มเล็กที่สุดก็ว่าได้ครับ เป็นหนังสือชีวประวัติของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีความ กว้างขนาด กว้าง4 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ยาว6 เซน 6 เซนติเมตรนะครับ เป็นภาพสีนะครับ มีชีวประวัติของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเป็นภาพสีหมดเลยนะครับ มีเรื่องราวต่างๆนะครับ เล็กมากแต่ก็อ่านได้นะครับนี่ เป็นภาพสีหมดเลยนะครับ มีทั้งหมด 367 หน้านะครับ เป็นภาพสีหมดเลยนะครับ ส่วน ปีนี้ผมไม่ทราบว่าปีอะไรแต่เก็บไว้ถือว่าก็ นานแล้วแหละครับ จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับเป็นหนังสือแล้วก็จะมีเหรียญ หลวงพ่อคูณ รุ่นถวายคาวาลัยรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ กูให้มึงเป็นคนดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นของสะสมที่หายาก อย่างหนึ่งนะครับ ในเวลานี้ ทักทายกันมาได้นะครับ
ขายกิโลนึงกิน2 วันเลยเหรอ?